งานนี้น้องออโต้ยิ่งโตก็ยิ่งหล่อใช้แววสายเกาแม่เรียกได้ว่าผมเทาอ้อนใจหวานมากค่ะ ดูเรื่องราวของคุณแม่นักสู้อย่างโบแวนด้ากันค่ะสำหรับสาวโบนั้นเป็นภรรยาของปอทฤษฎีคุณแม่ของน้องมะลิพาขวัญสาวผู้ที่กุมหัวใจพระเอกหนุ่มมานานกว่า 10 ปี หากจะไม่กล่าวถึงเลยก็จะไม่ใช่เลยค่ะ นอกจากคนในครอบครัวและคนใกล้ชิดโบเคยเป็นอดีตนักกีฬาเทควันโดและยังเป็นพิธีกรในรายการทีวีแล้วนะคะ นอกจากนี้เจ้าตัวทำงานเป็นผู้ประกาศข่าวทางช่อง True Vision อีกด้วย หลายคนคงจำเหตุการณ์กันได้ค่ะสำหรับหนุ่มปอนั้นป่วยเป็นไข้เลือดออกแล้วก็เข้ารักษาตัวจนในที่สุดนั้นไม่สามารถยื้อชีวิตเขาได้ค่ะทางด้านของหนุ่มปอทฤษฎีเองก็จากไปนานหลายปีแล้วล่ะค่ะทางด้านของแม่โบเองนอกจากมีน้องมะลิที่เป็นลูกกันกับพ่อปอแล้วเจ้าตัวนั้นเคยมีลูกชายมาก่อนหนึ่งคนค่ะนั่นก็คือพี่ออโต้เป็นพี่ชายต่างพ่อกันกับน้องมะลิน้องออโต้นั้นเป็นเด็กที่น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเรียกได้ว่าความหล่อนั้นมาไกลเชียวล่ะค่ะจะหล่อขนาดไหนเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ